กระทงใบตองแบบง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่นวยจะชวนมาทำกระทงจิ๋วแบบง่ายๆกันค่ะ วันนี้จะเป็นแบบคะสีนะคะ จะใช้ใบตองนะคะเป็น2สีจะเป็นใบตองสดและก็ใบตองแห้งนะคะ มี2สีนะคะ ตัวนี้นะจะขนาดเท่ากันนะคะ ตัดอยู่ความกว้างอยู่ที่6เซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่13เซนติเมตรนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่5เซนติเมตรนะคะ ความยาวอยู่ที่10เซนติเมตรค่ะสองใบนี้จะตัดขนาดเท่ากันนะคะ ต่อมานะคะเป็นใบตองสีเหลืองเนาะ ใบตองสีเหลืองเนี่ยจะความกว้างนะคะอยู่ที่4เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ความยาวนะคะอยู่ที่10เซนติเมตรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยนะคะ หั่นเป็นแว่นแล้วก็ห่อในลักษณะนี้เนาะ ตัวเนี้ยเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย แม่นวยใช้อยู่ที่10เซนติเมตรนะคะ มีด้าย มีตะปูเข็ม มีกรรไกรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากใบตองสดกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ ให้หงายขึ้นในลักษณะนี้เนาะ แล้วก็จับกึ่งกลางนะคะ พับใบตองลงค่ะ ให้เป็นฉากแบบนี้ และอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทำเหมือนกันเลยเนาะ นี่ให้ชนกันแบบนี้นะคะ แล้วหนีบไว้ก่อน นี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นด้านหน้า จับไว้นะคะ หนีบไว้เนาะ เอานิ้วโป้งเนี่ยกดไว้นะคะ นิ้วชี้เนี่ยเรากำหนดเนาะว่าเราจะพับแค่ไหนนะคะ ทางขวามือของเราเนี่ยดันนะคะ ดันพับ ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางแบบนี้นะคะ เราก็จะพับอยู่ที่ประมาณ1เซนติเมตรนี่แหละประมาณนี้นะคะ กำหนดเอานะคะว่าเราจะเอาแค่ไหนเนาะ ส่วนนิ้วโป้งเนี่ยให้กดไว้นะคะ ไม่ให้เขาเด้งออก ทางขวามือของเราเนี่ยก็พับนะคะ ย่นใบตองเนาะ ให้มาอยู่กึ่งกลาง ซ้อนกันนะคะ ในลักษณะนี้ อีกครั้งหนึ่งค่ะ จะพับอยู่ที่ประมาณ3ครั้งนะคะ 3ชั้น ตอนนี้ถ้าเหลือนิดนึงเราก็พับนิดนึงก็ได้ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น1ข้างนะคะ ทางขวามือเนาะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นทางซ้ายมือตรงเนี้ย ขวามือของเราเนี่ยกดไว้ให้แน่นนะคะ ตรงนี้ ต่อมาค่ะ ทางซ้ายมือนะคะ จะทำในลักษณะเดียวกันเลย เราก็ดัน ตัวนี้เรากดไว้ก่อน เนี่ย จับไว้นะคะ พับอยู่ที่ประมาณ1เซนติเมตรเหมือนกัน ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลาง จับกลีบตรงนี้ขึ้นมานิดนึง แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็พับต่อได้เลยค่ะ อันนี้ก็พับ เหลือนิดนึงเราก็พับย่นเข้าไป ก็จะได้กลีบในลักษณะนี้นะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วให้แกะออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ดัน จับรวบไว้ ตรงเนี้ยให้ดันเข้าไปด้านใน แล้วก็จับตรงข้างบนนี้นะคะ นี่ ก็จะได้กลีบในลักษณะนี้นะคะ ตรงเนี้ยหรือใครจะแม็กก็ได้นะ เดี๋ยวแม่นวยจะใช้เป็นด้ายมัดดีกว่าเนาะ ถ้าเป็นด้ายมัดแล้วเวลาเราเอาไปปักกับฐานกระทงแล้วมันจะนิ่มมันจะไม่แข็งนะคะ อันนี้ก็ใช้เป็นด้ายมัด แล้วก็ม้วนด้ายค่ะ คล้อง ดึงให้แน่น ดึงให้กระชับนี่แบบนี้ และอีกข้างหนึ่ง กันขลุดนะคะ ม้วนแล้วก็ดึงค่ะ มัดเสร็จแล้วนะคะ เขาจะเป็นในลักษณะนี้ยังไม่สวยนะคะ เราก็จะมาดึงนะคะ ด้านข้างตรงนี้ ดึงออก นะคะทำเบาๆเนาะเดี๋ยวเขาจะแตกนะคะ ฝั่งหนึ่งตรงนี้เราก็จับไว้แล้วก็ดึงนะคะ ก็จะได้กลีบในลักษณะนี้ค่ะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นในลักษณะนี้เนาะ เราสามารถนะคะใช้ได้ทั้งสองฝั่งเลยเนาะ ฝั่งนี้ก็สวยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็สวย อันนี้แล้วแต่เลยนะคะ ว่าใครอยากได้แบบไหนเนาะ อันนี้จะเป็นใบตองสดนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นใบตองแห้งนะคะ ขนาดเท่ากันกับเมื่อกี้ จับกึ่งกลางของใบนะคะ พับลงมาค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งฝั่ง เดี๋ยวก่อนนะ พับลงมาค่ะ แล้วนะคะ จับนิ้วโป้งเนี่ยกดไว้ นิ้วชี้นี่กำหนดนะคะ ว่าเราจะเอาแค่ไหน เมื่อกี้เราเอา1เซนติเมตรเนาะ เราก็พับ1เซนติเมตรนะคะ จับให้อยู่ครึ่ง ข้างละ5เซนติเมตร ทางซ้ายมือเนี่ยดัน พับนะคะ พับ แล้วให้อยู่ระหว่างกึ่งกลาง ระหว่างใบนะคะ ตรงนี้เราก็กดไว้ ต่อมาค่ะ แบบนี้ ตอนนี้ก็จะ3ครั้งเหมือนกัน กดไว้นะคะ ซ้ายขวา ตรงนี้ก็หนีบไว้นิดนึง แล้วก็พับ อีกหนึ่งฝั่ง เสร็จแล้วแบะออก รวบขึ้นไปก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมัดเนาะ ทำให้เสมอกันก่อน แล้วก็มัดได้เลยค่ะ ดึงให้แน่น แล้วก็ตัด เราก็ดึงนะคะ ดึงข้างๆออกนะคะ เขาก็จะเป็นในลักษณะนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นใบตองแห้งนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นใบตองสด ส่วนด้านหลังก็จะเป็นในลักษณะนี้ เราสามารถใช้ได้ทั้งสองฝั่งเนาะ พอพับได้ตามจำนวนที่ต้องการแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาติดกับฐานกระทงได้เลยค่ะ เราจะใช้เป็นสีเขียว ก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวตรงกลางนะคะ เราจะมาหาดอกไม้นะคะ มาตกแต่งเนาะ อันนี้นะคะแม่เนยจะใช้เป็น ใบตองนะคะ สีเหลือง มาพับเป็นดอกกุหลาบกันค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการทำกระทงใบตองแบบง่ายๆค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ